สวัสดีครับผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกคืนวันจันทร์นะครับถึงพฤหัสเวลา 20:30 น.ทางช่อง 28 นะครับผู้ชมครับกระแสวันนี้นะฮะแน่นอนว่าพรุ่งนี้นะครับก็ดีเดย์แล้วนะครับว่าใครนะฮะที่จะต้องคดี หวย30 ล้านแล้วก็ใครที่มีแนวโน้มนะครับที่จะได้เป็นเจ้าของหวย30 ล้านอลเวงนะครับแน่นอนครับว่ารายการเราได้มีการนำเสนอเรื่องนี้เนี่ยนะครับมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะเป็นรายการที่ได้มีการพูดคุยกับทั้งสองฝั่งมานะฮะแล้วก็ยังมีตัวละครอื่นๆที่ตามอีกเยอะแยะมากมายวันนี้นะครับเราจะพูดกับอีกหนึ่งตัวละครที่โผล่ขึ้นมานะฮะซึ่งเธอเคยออกรายการเราแล้วและหลังจากนั้นนะฮะก็เรียกว่าเป็นประเด็นนะครับในโลกโซเชียลก็ลุมด่านะฮะหรือแม้กระทั่งสังคมก็รู้สึกจะยอมรับไม่ได้นะฮะวันนี้นะฮะขอต้อนรับคุณฟ้านะฮะกนกพันธ์หมวกสวัยนะครับสวัสดีครับ ยังยืนยันว่าเป็นญาติสนิทครูปรีชา ถูกไหมครับ
ค่ะเหมือนพี่คนหนึ่ง
เหมือนพี่คนหนึ่งวันนี้คุณมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเรื่องราวของหวย30
ใช่
ล้านไหม
ไม่เลยค่ะ
อ้าวแล้วคุณเข้ามาเกี่ยวข้องทำไมมายุ่งกับเขาทำไมฮะขอโทษนะ
ก็คือทางครูเนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะก็ไปมาหาสู่กันแล้วก็เลี้ยงลูกฟ้ามาจนโตนะเราอยากตอบแทนครอบครัวเขามากกว่า
ครับ ก็เลยเข้ามาช่วยดูแล
ค่ะ
เรื่องนี้
ก็ ไม่คือไม่ได้ช่วยดูแลก็คือตามไปดูเวลาเขาโดนสอบ
และการที่คุณไปเดินสายออกทีวีเนี่ย
ให้ปากคำ
มันทำไมต้องไป
มันเป็นเรื่อง <laughs> เป็นเรื่องที่แบบบังเอิญอยู่ๆเนี่ยมันมีช่องช่องหนึ่งโทรมาขอโฟนอินเรื่องคลิปเสียง ว่าฟ้าก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอาเบอร์เรามาได้ยังไงนะคะฟ้าก็บอกไปแล้วว่าคลิปเสียงอันเนี้ยนะบอกกับทางเพื่อนที่เป็นสื่อนะคะ
ครับ
บอกว่ามันมีการสอบไปแล้วนะถ้ามันเกิดคลิปเสียงแบบนี้แบบนี้
ไอ้ที่คลิปเสียงที่มีการพูดคุยระหว่างครูปรีชากับทางป้าบ้าบินนะ
ใช่อันแรกเลยอะค่ะอันแรกเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นคลิปเสียงอันเดียวที่สอบจบไปแล้วแล้วเราก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย อยู่ๆมันมีช่องช่องหนึ่งก็โทรมาสัมภาษณ์ฟ้าขอโฟนอิน5 นาที
ก็เลยมีการพูดคุยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ตามมาเรื่อยๆ
หลังจากนั้นก็นักข่าวก็เจาะฟ้าใหญ่เลย
โอเคนะครับ
ค่ะ
ทราบไหมว่าตอนนี้พี่น้องครูปรีชาบางคนนอกเหนือจากครูเมตตาที่เคยมานั่งกับคุณที่นี่ ครั้งแรกที่คุณมานั่งในรายการเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พี่น้องบางคนเขารับคุณไม่ได้เขาบอกคุณเป็นใครทำไมต้องออกมายุ่งอะไรกับเขา
ทราบนะทราบมีบ้างที่ความเห็นไม่ตรงกัน ค่ะฟ้าก็ยังอยู่เคียงข้างครูแล้วก็ช่วยครูมาเสมอ
ครูได้30 ล้านคุณก็ไม่ได้เงิน
ค่ะ
ครูถูกจับคุณไม่ได้ถูกจับไปด้วย เพราะฉะนั้นถือว่าเรื่องนี้มาด้วยใจ
พูดความจริง
ถูกด่าก็ถูกด่าด้วยใจ
ค่ะ
ยอมรับด้วยใจ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
โอเคมาพูดเรื่องคลิปบ้างฮะ คุณยืนยันนะว่าจะมีคลิปคลิปหนึ่งนะฮะที่ทางตำรวจเองได้มีการ ฟังแล้วเห็นแล้วดูแล้วนั่นคือคลิปของ ลุงจรูนหรือหมวดจรูนเนี่ยนะครับที่ บอกว่ามีการยอมรับสารภาพว่าไปเก็บ ลอตเตอรี่นี้มาจริง
มีค่ะ
ๆยืนยันนะว่ามี
มีค่ะยืนยัน
ถ้าเรื่องนี้มันไม่ได้มีอย่างที่คุณพูดนี่คุณเดือดร้อนนะ มียังไงอะคลิปนั้นคุณเห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เป็นยังไงฮะ
ก็มีการตั้งแต่เริ่มสอบ แรกๆเลยตั้งแต่ชั้นสืบสวนธรรมดาที่เมืองกาญนะคะ
แล้ว
ก็มีการพูดคุยตกลงเจรจาก่อนที่มันจะเป็นคดีความ มีการพูดคุยว่าถ้าเกิดว่าเก็บของเข้ามาจริงเนี่ย ก็คืนเขา นะคะแล้วก็ อยู่ที่ว่าจะคุยกันยังไงในระหว่างครูกับลุงจรูน
ที่คุณเห็นนั้นเป็นอย่างนั้น
ใช่
และทางคุณจรูนว่าไงตอนนั้น
ตอนนั้นก็มีการยอมรับว่าเก็บได้
เขายอมรับเอง
มีการพยักหน้าด้วย
พยักหน้าเขาอาจจะแบบเขา เมื่อยคอหรืออะไรหรือเปล่าคุณไปคิดเองหรือเปล่า
ไม่มีการตกลงกันว่าถ้าเกิดเขาก็ยอมรับนะว่าเก็บได้แล้วก็วินวินครูก็เลยถามบอกว่า
วินวินนี่คืออะไร
ถ้า ก็คือไม่ทราบเหมือนกันว่าวินวินคืออะไรแต่ว่าครูก็เลยพูดกลับไปว่า
คำว่าวินวินใครพูด
ทั้งหมดค่ะ
ทางหมวดพูด
ใช่
ไม่ใช่ทางครูปรีชาพูดแล้ววินวินเหรอ
คือครูก็เลยไม่รู้ว่าจะให้ค่าตอบแทนยังไงเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็มีบุญร่วมกันเก็บของเขาได้ คำว่าวินวินเนี่ยครูก็เลยเสนอไปว่าเอาคนละ15 ล้านโอเคไหม
คือคุณได้ยินมาอย่างนี้จริงๆมีจริงๆ
ค่ะ
ทำไมไม่เอามาเปิดเผยตั้งแต่แรก
มันเป็นหนึ่งในสำนวนนะคะพี่หนุ่ม
แล้วคุณมาพูดอย่างนี้ได้เหรอ
ก็ <laughs> มันก็นี่ตอนนี้มันเป็นข่าวแล้วก็พูดได้ ก็พูดในส่วนที่พูดได้ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อ้าวแต่ที่แน่ๆเรื่องนี้ถ้าหากว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณพูดคุณมีสิทธิ์
ถึงขนาดว่าเดี๋ยวขอตกลงกับเมียก่อนนะมีการวิ่งเข้ามาด่าด้วย ด่าเสียงดังลั่นเลยด่าครู
คุณได้ยินอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
ไม่ได้คิดเองมโนเองนะ
ไม่มีคลิปนี้จริงๆ
เป็นกลยุทธ์อะไรอีกหรือเปล่า ฮะ
ไม่มีค่ะพี่หนุ่มเรื่องจริงคือทางเราก็ไม่ทราบนะว่ามันมีมาก่อน
แล้วเพิ่งมาทราบที่หลังเหรอ
เพิ่งมาทราบทีหลังทางครูก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ้าวโอเค
ทางพยานก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่เรื่องนี้อยู่ในสำนวนอยู่กับตำรวจแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
อันนั้นจริงหรือไม่จริงเราไม่สามารถที่จะไปชี้แจงชี้ชัดได้รอพรุ่งนี้
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ที่แน่คุณยืนยันว่าเป็นแบบนี้แต่ถ้าไม่มีอย่างนี้จริงๆคุณมีสิทธิ์ถูก
รับสภาพค่ะ
รับสภาพนะฮะอาจจะหมิ่นเขาได้นะ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
มีอีกหนึ่งคลิปที่เราต้องพูดคุยกันนะฮะ บังเอิญว่าคุณเคยได้ยินนะมันจะมีคลิปของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยพูดกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอันนี้เป็นคลิปใหม่นะ ผู้หญิงคนหนึ่งพูดกับผู้ชายคนหนึ่งนะผู้ชายคนนั้นเนี่ยได้มีการถามทางผู้หญิงว่า จริงหรือเปล่านะฮะที่ทางฝั่งหมวดจรูญเนี่ยไปเก็บมาได้ผู้หญิงคนนั้นบอกใช่มีคนนี้เห็นมีพันโลงคนนี้เห็น แต่สองคนนี้ตอนนี้เขาไม่ยอมพูดอะไรเลย มีคิดว่ามีคลิปนี้ไหม
มีค่ะ
มีจริงๆ
มีค่ะแล้วก็คาดว่าเจ้าหน้าที่กำลัง น่าจะตามตัวมาสอบสวนด้วย
เอางี้คุณผู้ชมครับคือวันนี้พอดีว่าทางเราเองเนี่ยนะฮะมีผู้หวังดีหรือผู้หวังไม่ดีเลยก็ไม่รู้สักอย่างนะ ส่งเข้ามานะครับบอกว่าลองดูหน่อยซิว่าเสียงนี่เป็นเสียงใครกันแน่แล้วเป็นการพูดคุยเนี่ย ระหว่างใครกับใครแล้วมันมีตัวละครโผล่ขึ้นมาอีกแล้วทั้งที่พรุ่งนี้เนี่ยนะฮะ จะมีการตัดสินกันแล้วนะแต่วันนี้มีตัวละครโผล่เข้ามาอีก เดี๋ยวไปฟังคลิปนี้นะฮะคลิปนี้4 นาทีนะครับไปฟังครับ
น้องจะไปช่องไหนต่อเนี่ย
อืม
ช่องสองนะ
เก็บได้จริงไหมเก็บได้
ค่ะ
อืม
เก็บได้จริงไหม
มาทำให้พี่บัตร
แล้วสรุปว่าพี่เสีย
ค่ะ
มสรุปว่าในบุคคลบพลอยเนี่ยเขายืนยันไหมว่าลุงจรูญเนี่ยเก็บไอเมียเขาเก็บลอตเตอรี่ได้เนี่ยคนชื่อรัฐนี่รู้ใช่ไหม
คนที่เขาโกหกหรือชื่อรัฐว่า เขาเก็บได้เห็นสักสายมีตำรวจพูดกันนะ
ครับ
แต่พอคนไปถามคนชื่อรัฐคนชื่อรัฐเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุย วันคืนวันที่31น่ะโทรศัพท์มันจะดันได้ไหมล่ะ
มันดูดได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้เขาได้ข่าวว่าเขาทำยังไงก็ถูก เขาทำไงโทรศัพท์มั้ง
เพราะว่าเขาโทรมาหาเตรียมวันที่เท่าไหร่วะวันที่ เท่าไหร่วะเขา20 กว่าของพฤศจิกายนน่ะเขาบอกว่าข้อมูลที่หายขอหมายเลขแบงค์เธอหน่อยพี่โอนตังค์ให้เพราะซื้อหวยกันน่ะ
อืมแต่เขาซื้อเลขนี้มันไม่มีใช่ไหม
ไม่มีซื้อ5775 4774ซื้อสามเลขกลับไปกลับมาไม่มีเลข 2662 หรอก
มีใครเห็นหรือเห็นเขาพูดว่าเก็บได้ไหม
ตัวละ 100บนล่าง
แล้วมีใครเห็นเขาพูดว่าเขาเก็บได้มั้งมีใครพูดมั้ง
ก็มันมีเมียพันโลงอีกคนชื่อบุ๋มมาใจบุ๋มมันไม่พูดเลยเห็นเขาว่าไอ้บุ๋มมันพูดว่าที่ปูเคยบอกกับมันว่าเก็บลอตเตอรี่ได้แต่ไอ้บุ๋มมันก็ไม่พูดอะไรมันนิ่งอย่างเดียวเมียพันโลงอ่ะ
พา
มันพอ
อืม
โรงเรียน
ใครถามมันมันบอกมันไม่รู้ไม่พูดไม่อะไรไม่มีใครกล้ายันไม่มีใครกล้าเป็นพยานให้ก็กลัวกันน่ะ
โรงเรียนไหน
อืมแล้วก็ คนชื่อบุ๋มนี่อยู่ที่ไหนนะ
เมียพันโลงกับพลอย
พันโลงอะไรอ่ะ
เคยเอาไปเควสพันโลงที่โรงพักเลย เขาไปเคสแล้วเขาไม่ยอมรับ
อืม อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคนบอพลอยเนี่ยเขายืนยันได้ว่ายังไงบ้างเขาสรุปกันยังไงคนบอพลอยคุยกัน
เขาสรุป คือตำรวจทั้งโรงพักเขาบอกเป็นไปไม่ได้ที่พี่รูนจะซื้อหวยเพราะว่าเมียให้ใช้เงินวันละเท่าไหร่เองแล้วก็ เขาไม่ใช่คนใจใหญ่ ไม่ใช่คนใจถึงอ่ะ
อืม
ใช้เงินประหยัด ชีวิตเขาเป็นแบบนี้เพราะเมียเขาบงการมาตลอดเพราะเขา อยู่ในวัดเมียพี่รูนอ่ะ
อืม ดังนั้น
จำได้แล้วว่าเป็นใครได้
นึกออกแล้วแหละนึกออกแล้ว ทีเนี้ยคนชื่อรัฐนะตัวเองมีเบอร์โทรไหม
ไม่มีค่ะอาจารย์
รัฐหนองกระทุ่มเหรอ
มันไม่ให้ใครหรอกอย่างเงี้ยมัน ตำรวจรู้เขา
เขาโดนเรียกสอบไปอย่างคนชื่อรัฐอ่ะ
เรียกสอบแล้ว
นะ
เขาบอกเขาไม่เคยคุยกัน
ก็เอาตุละ
แต่เพื่อนที่พูดต่อกับบ่าเขาว่าคุยกันวันที่31 ตุลาตอนคืนน่ะ
เขาพูดว่าไงนะ
คุยว่าพี่เก็บลอตเตอรี่ได้
แล้วว่าพอลอตเตอรี่ออกรางวัลที่หนึ่งเขาคุยให้ใครฟังบ้างป่ะ
ไม่คุยเลย ก็มีคุยคนชื่อบุ๋มมาว่าพี่ลุงเก็บได้
คนที่เก็บนี่คือลุงจรูนใช่ไหม
เมียเขาพูดที่ออกมาจากปากเมียเขาว่าเป็นผัวเก็บนะ
ลุงจรูนใช่ไหม
ค่ะ
ฝากพี่เสียมช่วยประสานดูอีกทีหนึ่งนะ
เดี๋ยวถ้ามีข้าวอะไรจะเพราะว่ามันยังไงเรารู้ว่ามันไม่ใช่ของของเขาอะทุกคนก็คิดกันคำนี้จะได้มาก็ไม่ได้ค่าเผยไม่มีใครมองหน้าเราไม่มี ยืนลำบากแต่บอยยืนไม่ได้หรอกทุกวันนี้ไปไหนก็ตามคนแอบไปนี้แอบมันนะ
เขาคงอายมั้ง
อายเขาไม่นั่นหรอกแล้วเขาก็ เขารู้จะตัวนะ
ใช่ ก็พี่ก็ไม่ค่อยสบายใจนะเพราะเราก็คือของจริงนี่แหละแต่ว่าเรา
พวกเรารู้กันทุกคน โรงพักกันทั้งหมดรู้กันทางนั้นแต่ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเขาก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ไม่เคยเห็นซื้อพูดคำเดียวว่าไม่เคยเห็นซื้อ ไม่เคยเห็นเขาซื้ออยู่กันมา
ใช่ โอเคเสียงขอบคุณมากขอบคุณมาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
เนี่ย
เอาละครับก็นั่นคือบทสนทนานะครับซึ่งเป็นคลิปใหม่จริงๆนะฮะที่ ไม่รู้เป็นเสียงของใครแต่เสียงก็คุ้นๆอยู่นะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับไปถึงมือทางที่ตำรวจแล้วนะครับแล้วก็ทางตำรวจเองก็ได้มีการกำลัง ดูอยู่นะฮะและการตรวจเช็คอยู่นะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงแต่แน่ๆนะฮะถ้าเป็นคลิป ที่มีต้นตอจริงๆนะครับแน่นอนมีตัวละครใหม่โผล่ขึ้นมานะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับเราจะมาพูดคุยนะฮะกับทางครูปรีชาไคร่ครวญผ่านวิดีโอคอลนะครับเราจะไปถามเขาเลยว่า เสียงเมื่อกี้เนี่ยที่ฟังอยู่นั่นน่ะเป็นเสียงของเขาหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะฮะตอนนี้นะครับเราวิดีโอคอลนะครับหาทางครูปรีชาไคร่ครวญนะครับเราจะไปพูดคุยกับท่านดูนะครับ สวัสดีครับครูปรีชาครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหครูเราไม่ได้คุยกันนานมากนะไม่ได้เจอกันนานมากนะฮะ
ครับผม
แต่ครูก็ยังมีผมอยู่ข้างๆเสมอ
ครับผม
นะฮะอันนี้หลายคนเขาบอกมาอย่างนั้น ไม่โกรธกันนะ
ครับ ครับผม
นะฮะพรุ่งนี้ครับครูครับดีเดย์แล้วนะฮะหวั่นใจอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่หวั่นใจครับเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
อยากจะทานอะไรไหมผัดซีอิ๊วหรือว่าโอเลี้ยงไหม
ที่บ้านทำกับข้าวทานครับ
พอทำกับข้าวนึกว่าอยากจะได้ผัดซีอิ๊วกับโอเลี้ยงจะได้ซื้อไปฝาก
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะฮะโอเคครับครูครับ
ครับขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่นี้นะฮะผมเปิดคลิปเสียงคลิปหนึ่งนะฮะซึ่งพอดีผมได้มานะฮะแล้วในนั้นเนี่ยมันปรากฏเสียงผู้ชายคนหนึ่งนะครับพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งทางผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ย ได้มีการพูดคุยกับทางภรรยานะฮะกับทางของหมวดจรูญเนี่ยนะฮะแล้วก็ทราบว่าทางภรรยาของหมวดจรูญเนี่ยไปพูดให้กับบุคคลที่3ที่4ฟังว่า ไปเก็บลอตเตอรี่ได้มา อันนี้เนี่ยผมถามแค่นี้เสียงที่พูดน่ะเป็นเสียงของครูปรีชาหรือเปล่า
ใช่ครับของผมเองครับ
ของคุณเองนะฮะ
ใช่ครับ
เรื่องมันคืออะไรครับ
ก็คือมีเพื่อนบ้านของภรรยาลุงจรูญเนี่ย เขาเป็นผู้หวังดีนะเขาก็โทรมาเล่าให้กับผมฟัง ผมก็เลย ฟังจากเขาแล้วก็ได้ทราบข้อมูลว่า แท้จริงนั้นลอตเตอรี่ลุงจรูญเก็บได้ นะครับแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งซึ่งเป็นลอตเตอรี่ของผมครับ
แล้วยังไงฮะคือแล้วก็ไปพูดต่อ
แล้วเขาก็ไป หมวดจรูญก็ภรรยาของหมวดจรูญก็ไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังโทรศัพท์เล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังบ้างนะครับ
ว่า
ว่าเขาเก็บลอตเตอรี่ ได้เมื่อวันที่31ตุลาและวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยเขาถูกรางวัลที่1นะครับ
ครับแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าคนที่มาพูดให้ทางครูปรีชาฟังนั่นนะเขาจะพูดจริง เขาอาจจะพูดเท็จก็ได้
คือที่ มั่นใจนะครับเพราะว่า ภรรยาของหมวดจรูญเนี่ยเล่าให้คนฟังหลายคน แล้วคนฟังหลายคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนสนิทของภรรยาลุงจรูญของหมวดจรูญนะครับ
ครับแต่ถ้าเกิดเรื่องมันออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่ทางครูปรีชาพูดแบบนี้เนี่ยนะฮะครูปรีชาจะถูกหมิ่นประมาทได้นะครับ
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าแต่ละท่านนั้นก็ ค่อนข้างที่จะ มั่นใจนะครับว่าไม่ใช่ลอตเตอรี่ของหมวดจรูญแล้วก็หวังดีกับเรากับผมนะครับก็พยายามที่จะติดต่อแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เขาเล่า ในเบื้องต้นครับ
ครับ ผมถามอย่างนี้นะฮะเท่ากับตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะก็คือเจ๊เมื่อกี้นี้นะฮะที่ทางครูปรีชาเองเนี่ยคุยแล้วก็มีคนหนึ่งที่เป็นภารโรง
ครับ ครับ
อีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาบอกเขาไม่พูดแล้วว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นน่ะถูกไหมฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
เรื่องนี้น่าจะต้องถูกสอบอีกหรือเปล่าครับ
ก็ยังต้องปรึกษาทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
แล้วเรื่องนี้ทำไมทางครูปรีชาถึงไปทราบมา
ก็พอดี เขาเป็นคนที่หวังดีแล้วก็ห่วงใยผมนะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็สงสารครูรู้ว่าลอตเตอรี่นี่เป็นของครูแน่นะครับดังนั้นหลายๆคนก็เห็นว่าครูยังไม่ได้รับความเป็นธรรม
ฮะ ครับ
ก็เลยมาเล่าให้ฟังบ้าง มาคุยบ้างโทรมาเล่าบ้างครับ
มีข้อตกลงซ่อนเร้นหรือเปล่า
ไม่มีครับยืนยันได้ครับ
ไม่มีข้อตกลงซ่อนเร้นนะฮะ
ไม่มีเลยครับ
หรือว่าคลิปนี้นี่ ขอโทษนะฮะ แต่งขึ้นมาเองหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเขาพูดจริงๆครับ
สร้างขึ้นมาเองหรือเปล่าครับ
ไม่ได้สร้างครับ <laughs> เขาโทรมาแล้วก็คุยกันจริงๆโทรไปโทรมากันครับ
ซึ่งเรื่องนี้พิสูจน์ได้ใช่ไหมฮะ
พิสูจน์ได้ครับ
ครับผมรบกวนถามครูปรีชานิดหนึ่งครูปรีชายืนยันใช่ไหมครับว่าลอตเตอรี่ชุดนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นของลุงจรูญเขา ลุงจรูญก็เก็บได้แน่ๆ
ยืนยันว่าเป็นของผมแน่นอนเป็นของผมแน่นอนครับซื้อจริงแล้วก็หล่นจริงแล้วเขาเก็บได้แน่นอนครับ
ทำไมถึงมั่นใจว่าเขาเก็บได้
เพราะของเราหล่นไง แล้วก็พอหล่นปั๊บเนี่ยมีคนไปขึ้นรางวัลในชุดนี้แล้วก็ได้พบกันแล้วหนึ่งครั้งด้วยครับ ที่สภ.เมืองกาญจนบุรีเมื่อวันที่
ครับ
28 พฤศจิกายนครับ
วันนั้นเนี่ยมีการบันทึกคลิปเสียงเอาไว้จริงหรือเปล่าครับที่บอกว่าทางฝั่งคุณจรูญเนี่ยยอมรับว่าเก็บมาได้จริงๆ
จริงๆเรื่องคลิปเสียงนะคุณหนุ่มครับ
ครับ
มันอยู่ในสำนวนขอยังไม่บอกตรงนี้นะครับเพราะอยู่ในสำนวนของตำรวจครับ
อ๋ออยู่ในสำนวนนะฮะ
ครับครับ
แต่คุณฟ้าพูดไปแล้ว
ครับแต่ก็ถ้าคุณฟ้าพูดไปแล้วก็จริงๆมันอยู่ในสำนวน
ก็ให้คุณฟ้าโดนจับไปคนเดียว
ครับ
อย่างนั้นเหรอฮะ
ก็พูดแล้วก็พูดได้ครับแต่จริงๆอยู่ในสำนวนของตำรวจนะครับ ครับ
โอเคนะครับผมถามตรงๆเลยนะผมอยากรู้นิดนึงว่ามันมีคนตั้งข้อสังเกตเรื่องหนึ่งสมมุติว่า
ครับผม
ทางครูปรีชายืนยันนะครับว่าเจ้าลอตเตอรี่ชุดนี้ ทางหมวดจรูญไปเก็บได้มานะฮะ
ครับ
เขาก็บอกว่าลอตเตอรี่นี้ก็ไม่ใช่ของครูปรีชาเหมือนกัน เขาบอกชุดนี้อาจจะบ้าบินอาจจะทำหล่นเองก็ได้
คือ ไม่ใช่ครับผมซื้อมาแล้วไปรับมาแล้วแล้วหล่นหายครับ ดังนั้นเนี่ยการหล่นหายของผมเนี่ย เขาเก็บได้เนี่ยนะครับตอนนี้ผู้ผมเป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ยกำลังตามหาทรัพย์อยู่ดังนั้นเมื่อผมต้อง ใช้พยานหลักฐานต่างๆในการพิสูจน์ทรัพย์เป็นของตัวเองโดยใช้กระบวนการศาลนะครับ
ครับวันนี้เองเมื่อตอนเช้าเนี่ยนะฮะมีข่าวประโคมกันออกมานะครับว่าทางครูปรีชาเองกับทางป้าบ้าบินเนี่ยนะฮะกำลังจะถูกออกหมายจับ เรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะ
คือเมื่อเช้าเนี่ยสื่อมวลชนหลายแขนงก็จะโทรมานะครับมาที่โรงเรียนบ้างนะครับ บอกว่าผมกำลังถูก จับตอนนี้ยังไม่ได้รับทราบข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรอให้ความจริงปรากฏก่อนแล้วถึงลงข่าวดังนั้นก็เลยฝากสื่อมวลชนทุกแขนงว่าการลงข่าวเนี่ยขอให้ลงข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับการลงข่าวที่ไม่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นการที่ เขาเรียกว่าบ่งชี้หรือว่าชี้นำให้ประชาชนเข้าใจในทางที่ผิดครับ
ครับ ครูปรีชาครับผมขออนุญาตถามอย่างนี้นะ
ครับ
ครั้งหนึ่งเนี่ยครูปรีชาเคยมาออกรายการของผมเนี่ยวันที่ 6 ธันวาคมนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
วันนั้นครูปรีชาเนี่ยพูดกับผมคำหนึ่งนะครับว่า
ครับ ครับ
ในวันที่ซื้อลอตเตอรี่มานะฮะ
ครับ
จำได้หมดเลย
ครับ
533726เลขนู้นเลขนี้ทั้งหมด4ชุดถูกไหมครับ กลับมาถึงที่บ้านปุ๊บ533726เนี่ย
ครับ
หายไป ก็เลยโทรศัพท์ไปหาทางป้าบ้าบินแล้วก็ถามว่าเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
แกขายให้ฉันมาหรือเปล่า ป้าขายฉันมาหรือเปล่าถูกไหมแล้วก็ที่ซื้อมาเนี่ยเอามาให้ฉันไหมเนี่ยทำไมวันนี้มันหายไป ถูกไหมฮะ
ครับ
บอกลอตเตอรี่ชุดนี้มันหายไปวันนั้นที่บอกว่าโทรไปหาจำได้ไหม
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยครูบอกครูเนี่ยปิดบ้านแล้วก็หาเลยป้าบ้าบินบอกว่าหาให้ดีๆก็แล้วกันครูบอกครูปิดบ้านหาเลยนะฮะวันรุ่งขึ้นลอตเตอรี่ออกปุ๊บรางวัลที่หนึ่งครูบอกว่า
ครับ ครับ ครับ
ป้าบ้าบินเนี่ยมาหาครูถึงหน้าบ้านเลย นะฮะมาถามครูเลยบอกว่า
ใช่ถูกต้องครับ
ดีใจด้วยนะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครูบอกว่ายังหาไม่เจอเลย ผมก็ถามป้าบ้าบินไปว่าป้าทำไมป้าไปถึงบ้านครูเขาไม่ถามว่าคำแรกว่านี่หาเจอหรือยังทำไมอยู่ดีไปแสดงความยินดีเลยอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ครับ
จำได้ไหมที่เราคุยกัน
ได้ครับ
อันนั้นคือวันที่หนึ่งนะเพราะวันลอตเตอรี่ออกนะ
ครับ
วันที่สองทำไมอยู่ดีๆมันปรากฏคลิปโทรศัพท์ที่ป้าบ้าบินโทรศัพท์ไปหาครูปรีชาและถามว่าครูซื้อเลขนี้ไปใช่หรือไม่
ใช่ครับ ครับ
ทำไมมันดูสวนกันนะฮะ
ดังนั้นเนี่ยเรื่องคลิปเสียงเนี่ยนะครับคุณหนุ่มครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็นสอบสวนกลางหรือกองปราบหรือภูธรภาค 7แล้วก็สภ.เมืองกาญจนบุรีเนี่ย ได้สอบคลิปเสียงของผมไปเนี่ยทั้งหมด4คลิป
ครับ
ซึ่งใน4คลิปเนี่ยนะครับได้สอบไปแล้วว่าไม่พบข้อพิรุธหรือ สอบแล้วบ่งบอกถึงลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของผมเนื่องจากที่ป้าบ้าบินเนี่ย มาตามที่บ้านวันที่หวยออกเนี่ย
ครับ
แล้วก็ผมก็ไล่ให้เขากลับไปเนี่ย เพราะว่าเรายังหาลอตเตอรี่ไม่เจอ เลยบอกเขาว่ารู้แล้วกลับไปก่อนเกรงเขาจะแตกตื่นเดี๋ยวเขาจะไปเล่าให้ชาวบ้านฟังแล้ววุ่นวาย
กลัวแตกตื่นหรือกลัวเขาจะขอส่วนแบ่ง
นะครับ แล้วเขาก็โทรกลับมา แล้วเขาก็โทรกลับมาว่า
อืม
สรุปว่า หาเจอยังถูกไหมอะไรเงี้ยลักษณะแบบเนี้ยผมก็บอกไม่ถูกเพราะว่าไม่อยากให้เขาไปแตกตื่นนะครับ
อืม ครับ
กลัวเขาจะไปแตกตื่นก็ปกปิดไว้ก่อนนะครับ
อืม ครับผม เอาละครับแต่ที่แน่ๆนะฮะวันพรุ่งนี้เตรียมตัวเตรียมใจหรือยังครับ
ครับ
รับสถานการณ์ไหม
ก็ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วครั้งนึงครับคุณหนุ่มครับวันที่31มกราคม นะครับ
ฮะ
ก็ เข้าใจการทำงานนะครับ เพราะว่าเมื่อ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นรอบที่2นะครับ
อืม
ก็ทำใจได้สบายเพราะว่าไม่รู้สึกอะไรนะครับเพราะว่ามั่นใจในสิ่งที่ลอตเตอรี่เป็นของผมเนี่ยนะครับ
ครับ
ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำงานด้วยความยุติธรรมอยู่แล้วครับ
อ้าวโอเคนะฮะแต่คือเรียกว่าเตรียมตัวเตรียมใจแล้วถูกไหมครับ
ครับผม
ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้านะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ได้เตรียมครับ
ฮะแต่ที่แน่ๆคิดว่าจะเอาบุคคลที่ปรากฏชื่ออยู่ในคลิปเนี่ย มาเป็นพยานอีกไหม
ก็เดี๋ยวทางปรึกษาทางด้านทนายก่อนครับ
อ่ะโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณคุณหนุ่มครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยต่อครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับคุณฟ้าฮะ วันพรุ่งนี้ มั่นใจแค่ไหน
มั่นใจค่ะ 100% พี่หนุ่ม
ไม่มีพลิก คุณกำลังจะพูดว่า หมวดจรูญน่าจะถูก ดำเนินคดีเหรอฮะ
ค่ะ
อย่างนั้นเหรอฮะ
ค่ะ พรุ่งนี้ฟ้าว่า จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นการตอกย้ำว่าคนที่โกหกเนี่ย จะได้รับบทเรียนอะไร ค่ะ
นะคุณมั่นใจว่าทางคุณนี่ไม่ใช่สายมโนนะ
ไม่ใช่สายมโนค่ะทุกอย่างมีที่มาที่ไปมีหลักฐานทุกอย่าง
แต่ทางฝั่งเขาก็มีไม่ใช่เหรอ
มีก็ต้องเอามาหาต้นตอของลอตเตอรี่ให้ได้สิคะ ทุกวันนี้ก็ยังหาไม่เจอเลยว่าลอตเตอรี่ได้มายังไง
ก็แกบอกแกจำไม่ได้อะคือมันธรรมดาเราก็อาจจะไม่ได้จำอ่ะ
จำไม่ได้ในเมื่อจำไม่ได้แล้วคุณไปแจ้งความจับป้าบ้าบิ่นได้ยังไงอ่ะแจ้งถึง2 ครั้งอ่ะ
ไปแจ้งว่าขายลอตเตอรี่ให้แกแพง
ใช่ครั้งแรก
คือคุณกำลังจะบอกว่ามันดูย้อนแย้งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ แจ้งทั้งป้าบ้าบิ่นแล้วก็เจ๊พัดนะคะถูกทนายตั้มเนี่ยแจ้ง ครั้งแรกว่าขายลอตเตอรี่ให้ คุณลุงจรูญเกินราคา นะคะครั้งแรก
แต่ว่าทาง ป้าบ้าบินบอกว่า เปล่า
เขาไม่เคยเห็น
ขายให้ครูปรีชา
ใช่แล้วก็ถูกปรับไปแล้วคนละ 5,000 บาท
แต่คุณได้ยินกระแสไหมว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเทไปทางด้านคุณจรูญหมดเลยนะ ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนนี่เห็นใจคุณจรูญหมดเลย
ค่ะ มันยิ่งไปกว่านั้นในพี่หนุ่มคือ ปรับครั้งแรกเนี่ยแม่ค้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยโดนไปแล้วแต่ครั้งที่สองเนี่ยมันมีการแจ้งเองนะคะทนายความทางฝั่งของลุงเนี่ย
อืม อืม อืม
แจ้งเอาผิดพยานของเราทั้งสองคนเองว่าขายลอตเตอรี่เกินราคาซึ่งเขาไม่เคยเจอกัน แล้วเขาก็ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่
อ้าว
กับเจ๊สองคนนี้นะคะ
นะฮะ เอาละครับเอาเป็นว่าตอนนี้เวลาหมดจริงๆนะฮะวันพรุ่งนี้ผลออกมายังไงเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดว่าทางครูจรูญโทษนะฮะหมวดจรูญเป็นเจ้าของนะครับคุณเองอาจจะไม่ได้ถูกจับ ถูกไหมครับว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแต่คุณจะกลายเป็นจำเลยสังคมไปตลอดชีวิตเลยนะ
มั่นใจค่ะ 100%
อ้าวโอเคเดี๋ยวมาว่ากันดูดิว่าความมั่นใจของคุณเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับวันนี้นะขอบคุณมากนะครับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดร.จีไฟเอเซนนะครับผลิตภัณฑ์หลินจือมินนะครับบริษัท TPI โพลินจำกัดมหาชนและเครื่องสำอางมิสทีนครับวันนี้เวลาหมดจริงๆนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ